โทปนารโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ปานะโทสุขันตภะกาเม ทาวีสุขังโสอติปัจยติอายุ ปัตตวาพลังวะโหติยันตยัตโตปปัจจติ ติจยันโตโพธิยาโม สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจย โหหิจยันสุจยมังคะเรอปราชิตปัน เอสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังภนิ เอปทาทินาทิเมรัตนันทยานุภาเวนรัตนันทยเตชะสาธุ ขพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันต ยาปิวินาสันตุอเทสโตชยเสติตนัง อิปาทยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒ จยตวาตตวาสาจะอาโยจะชีวสิติ ภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง สัพพเทวตาสัพพ
สายบุญมาซื้อของ อยู่ใส่กับส่องจอม มาไกลค่ะขนาด เพิ่นยางมาสู้ตลาด
ไปทางไหนย่าอ่อน
โอ้ย พากันเบิ่งเวลาด้วยล่ะ
เบิ่งเวลาจังโมงค่ะหน่อย
มันสิ4 โมงแล้ว มันสิ4 โมงละ เอาซ้ำนี่เอาบ่โอ้ยางมาเหือแตกก็สิเอาเมื่อ
งามจังเห็นกันเนาะห้าวมา
โอ้ย คือวางสั่น
โยมแม่มาอยู่เด้
เอามือแรงกันเดี๋ยวก็สิเห็นกันที่เก่าละ เอาแม่จะบอกโอ้นั่งรถนั่นนี่บ่ โอ้คำจะเห็นกันเนาะ โอ้ยถือไปสั่นละ โอ้เพิ่นมาซื้อของ โอ้ยางเอ้า ได้ยังล่ะ เดี๋ยวออกกำลังกายขาเนาะ โอ้ ซื้อกระเป๋า อยากเป็นว่าจะเป็นคุณนายวะ <laughs> ยางมันมาซื้อของเฮาก็มาถ่ายเล่นๆไปสั่นละ โอ้ บรรยากาศดีมื้อนี้ ฝนตกเล็กน้อย ยังเนาะบัด
อันละอันนี้ถ้าลดเหลือ500-600ก็จะว่าของแท้เลย
เมื่อแล้วบ่
เมื่อเราบอกว่า
แม่นแต่โอ้ย
อาจารย์มาเมื่อเราบอก
เมื่อแล้วบ่ซั่นดอกโอ้ เบิ่งบรรยากาศ ร้อน ยางมาตากแดดได้สิเนาะเฮาเนาะ โอ้ รถออกมาข้างนอกแล้ว
บัดนี้ นะ มาสิจาต่อเรื่องเมืองเก่าเป็นประวัติกล่าวเป็นกลอนสารพัดปูหรือใช่นั่นลือเรื่อง นะ เดิมเป็นเมืองอำนาจเจริญดอกคนสาประวัติเดิมแต่นานมาเอามาจารึกไว้ นะ หากบอนผิดพลาดเพียนอภัยขาดอกผู้เขียนนั่นละนา อย่าว่าปลอมนั่นละนา สาธา โอ้ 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 โอ้ละนา แน น้องสาวฟังเสียงจ้าสิพันละนาให้มันมวนฟังเสียงจ้าสิพันละนาให้มันมวนเป็นสำนวนแต่เขาการกี่เก่าเดิมเดินตามเรื่องประวัติเก่าเมืองลือตั้งแต่ยังบ่เปลี่ยนแปลงเป็นท่านี้ตั้ง คราวหลังนั้นความเป็นมาบ้านเก่าบ้านเก่าไอ้บ้านเก่าบ้านเก่าเจ้าบ้านเก่าเอาว่าจีภาคพื้นอีสานเขาเล่ากลอนย้อนซื้อบ้านขอใหญ่คอนไส้ก่อนสิมาเป็นเมืองอำนาจเจริญคนเว้า เดิมกวนพุนเป็นเมืองอำนาจเก่าขึ้นต่อเข็มมาลาดเจ้าคนหูทั่วแดนทั่วเขตแคว้นองค์พ่อศักดิ์สิทธิ์ปู่ลือชัยผู้มีฤทธิ์สาลือดังกองพระฤทธิ์ลือชัยคู่บ้านอีกชื่อเล่าขานพระเจ้าใหญ่ลือชัย ตำนานบอกเล่ากว้างไกลเคยได้ยินบ้างไหมผีจางหมอลำจำเอาไว้เมืองลือคนซาจำเอาไว้เมืองลือคนซาบุญคุณล้านแต่เขาห่มเขาห่วมบุญแต่ก่อนพุ่นเหตุเก่าประเพณีสืบกันมาหลายปีของดีหลายล้นคนพระเอิญเมืองลือกันว่าคนพระเอิญเมืองลือกันว่าบ้านสิงโคกสิงคาหนองนกหอหมู่นั้น แถวนั้นก็เป็นบ้านดังเดิมของแรกเริ่มก่อนเก่าเคยมีใบเสมาพันปีของดีซุ้มเจ้าซุ้มเจ้าไอ้ซุ้มเจ้าซุ้มเจ้าไอ้ซุ้มเจ้า แน่น้องสาวฟังเสียงจ้าสิพันละนาให้มันมวนฟังเสียงจ้าสิพันละนาให้มันมวนเป็นสำนวนแต่เขาการกี่เก่าเดิมเดินตามเรื่องประวัติเก่าเมืองลือตั้งแต่ยังบ่เปลี่ยนแปลงเป็นท่านี้ตั้ง คราวหลังนั้นความเป็นมาบ้านเก่าบ้านเก่าไอ้บ้านเก่าบ้านเก่าเจ้าบ้านเก่าเอาว่าจีภาคพื้นอีสานเขาเล่ากลอนย้อนซื้อบ้านขอใหญ่คอนไส้ก่อนสิมาเป็นเมืองอำนาจเจริญคนเว้า เดิมกวนพุนเป็นเมืองอำนาจเก่าขึ้นต่อเข็มมาลาดเจ้าคนหูทั่วแดนทั่วเขตแคว้นองค์พ่อศักดิ์สิทธิ์ปู่ลือชัยผู้มีฤทธิ์สาลือดังกองพระฤทธิ์ลือชัยคู่บ้านอีกชื่อเล่าขานพระเจ้าใหญ่ลือชัย ตำนานบอกเล่ากว้างไกลเคยได้ยินบ้างไหมผีจางหมอลำจำเอาไว้เมืองลือคนซาจำเอาไว้เมืองลือคนซาบุญคุณล้านแต่เขาห่มเขาห่วมบุญแต่ก่อนพุ่นเหตุเก่าประเพณีสืบกันมาหลายปีของดีหลายล้นคนพระเอิญเมืองลือกันว่าคนพระเอิญเมืองลือกันว่าบ้านสิงโคกสิงคาหนองนกหอหมู่นั้น แถวนั้นก็เป็นบ้านดังเดิมของแรกเริ่มก่อนเก่าเคยมีใบเสมาพันปีของดีซุ้มเจ้าซุ้มเจ้าไอ้ซุ้มเจ้าซุ้มเจ้าไอ้ซุ้มเจ้า